เอาละครับ เอาละครับ เข้าสู่นั้นกันต่อในช่วงที่2นะครับ เวลา 02:32 น.เนื่องจากว่าอากาศมันดี พวกเราก็เลยเอามุ้งมากางกันข้างนอกบ้าน เสียงร้องตุ๊กแกปลุกท่านนอร์แมนให้ตื่น พอแกลืมตาขึ้นมา ตุ๊กแกตัวหนึ่งก็ตกลงมาเกาะที่มุ้ง อ้าตุ๊กแก เสียงของท่านนอร์แมนปลุกพวกเราเลยครับ ตุ๊กแกนะสิ แกคิดว่าเป็นจิ้งจกหรือยังไงเล่า เดี๋ยวก็หยิบมาหลอกซะเลยดีไหมเนี่ย ลุงจุนโฮบอกท่าน ตัวใหญ่มาก น่าจับไปดองเหล้าเป็นสมุนไพรบำรุงร่างกายสักกันหน่อย คุณวลาดิเมียร์ก็ปลุก วีจี ห้องน้ำไปทางไหนอะเพื่อน ปวดฉี่จังเลยเว้ย จากที่ไปสองคนคราวนี้ก็ยกกันไปแบบ กรูกันลงมาด้วยเลย พวกเราก็ลงบันไดบ้านมา ไปยังท้องร่อง แน่นอนว่า ลุงจุนโฮ แกฉี่ยาวทีเป็นสายฉีดน้ำเหมือนเคย โอ้ย น้ำเยอะขนาดนี้ ท้องร่องแห้งๆ เจอน้ำหน่อยเป็นไง ต้นไม้จะได้โต แน่นอนไม่ขาดน้ำแน่ๆ เจ้าหน้าที่ VG ตอบ คราวนี้พวกเราก็เกาะกลุ่มกันแน่นเพราะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังมา ด้วยความที่อยากรู้อยากเห็นก็เลยไปดูกัน และแน่นอนว่ามันออกไปห่างจากพื้นที่บ้านของคุณเอกลักษณ์ไปไกลอยู่พอควรเลย ดีจริงๆ เสียงมันก็ดังมาจากบ้านหลังหนึ่ง และแน่นอนว่าเป็นพวกเราเนี่ย ก็เข้าไปดูตรงรูรอยเป็นรูรอยแตกขนาดเล็กๆเลย เป็นผู้หญิงที่คนหนึ่งกำลังขูดมะพร้าว แบบมะหมี่นะพักกะพาอะไรสักอย่าง โอ้ ก็เรียกไม่ถูกอันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับผม นั่นแหละ เขากำลังขูดมะพร้าว เหมือนในหนังแม่เบี้ย และแน่นอนว่าเธอสวยมาก เลยเอาพวกเราแบบน้ำลายหกกันเป็นแถวเลย คราวนี้เธอเงยหน้าขึ้นมา แน่นอนว่าเป็นคุณยายอายุราวๆ80 แน่นอนว่าพวกเรานี่ต้องสลบกันไปทั้งคณะเลยยกเว้นลุงจุนโฮ แกแบบ โอ้โห เฮ้ย เสียดายที่ฉันน่ะคบแม็กกี้ไปแล้ว แม่งคงเสร็จฉันแน่ สเปคอย่างเงี้ยอย่างชอบเลย โอ้โห แน่นอนว่าเหตุการณ์ร้ายแรงไม่ได้เกิดขึ้นอะไรมาก พวกเราก็กลับไปนอนต่อ จนกระทั่งเช้าวันต่อมา ลุงจุนโฮกับท่านนอร์แมน ก็ยังคงหลับอยู่ เอ๊ะ 8 โมงแล้ว เดี๋ยวไปดูสถานที่หน่อยดีกว่า คุณวลาดิเมียร์พูด ขณะมองไปดูที่เต็นท์ ท่านครับ คริสโตเฟอร์ยังอยู่ไหมครับ ว่าจะหามาให้ปลุกซะหน่อย เจ้าหน้าที่โรเจอร์ถามคุณเอกลักษณ์ ยังอยู่ ตอนนี้อ้วนตุ๊บเลย ตอนเนี้ยไปหาเพื่อนฝูงอยู่ เดี๋ยวก็กลับมา คริสโตเฟอร์ ชื่อน่ารักดี ชื่อหมาเหรอ คุณวลาดิเมียร์ตอบ ก่อนที่คุณเอกลักษณ์จะชี้นิ้วไปที่กลางคลองนั่นไงเข้ามาละ มีอะไรบางอย่างว่ายออกมา ในน้ำนั่นก็คืออาเฮียหรือตัวเงินตัวทองนี่เองจ้า แบบความรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ย ง่ายคริสโตเฟอร์จำได้หรือเปล่า ไปอยู่อเมริกานานคิดถึงบ้างหรือเปล่าเนี่ยเจ้าหน้าที่ VG เข้าไปเล่นกับ มัน แน่นอนว่าเชื่องมากๆเข้ามาคอเคลียร์อย่างกับหมาแมวคริสโตเฟอร์อย่าบอกนะว่ามันคือสิ่งนี้กัวเดเบียพูดก่อนที่โรเจอร์จะพูดว่า คือ พี่ชายผมกับคุณเอกลักษณ์เนี่ยเขาไปเจอมัน ที่แบบว่านอนใกล้ตายอยู่กลางทางเพราะโดน10 ล้อทับ ก็เลยช่วย พาไป รักษา เลี้ยงดูราวกับลูก ให้มันแบบมีอะไรแบบกินได้หมด ผลไม้มันก็กิน พอมันหายดีมันก็หายไปเลย ส่วนมากก็จะกลับมาเพราะคุณเอกลักษณ์ กับภรรยาของเขา รักมัน และเห็นแบบนี้อย่าทำไปเล่นไปนะดูเยี่ยงหมาเลย เข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้โดนไล่กวดแน่ เจ้าหน้าที่ VG อุ้มมันไปที่เต็นท์ เข้าไปปลุกคนในเต็นท์ สักหน่อยหลับไปนานเลยนะ แน่ <coughs> นอนว่าคริสโตเฟอร์ค่อยๆมุดเข้าไปในเต็นท์ก่อนที่ VG จะรูดซิปปิด รอความมันระดับภัยพิบัติ คณะหมอลำซิ่งไว้ได้เลย งานนี้กระจายแน่ๆคุณวาลาดิเมียร์ก็ได้หยิบโทรศัพท์มือถือเปิดคลิปถ่ายวิดีโอ หลังจากเข้าไปได้ไม่ถึง3 นาทีเต็นท์ก็เกิดการสั่นไหวแทบพังถล่ม กับเสียงแหกปากร้องดังว่าโอ้ยเอามันออกไปทีเอามันออกไปทีเข้ามาได้ไงวะเนี่ยแกรูดซิปดีหรือเปล่าเนี่ยเมื่อคืนเนี่ย ผมปิดดีแล้วนะ รูดเข้าแล้วล็อกด้วย ลุงจุนโฮคลานออกมาก่อนที่จะวิ่งป่าราบตามมาด้วยท่านนอร์แมนและคริสโตเฟอร์ก็ตามออกมา โอ้โหน่ากลัวชิบเป๋งเลยตัวอย่างใหญ่เลยด้วย อย่าไปทำอะไรเชียวนะ เจ้าถิ่นของบ้านเลยเขาคือคริสโตเฟอร์เจ้าหน้าที่โรเจอร์ตอบ หลังจากทานข้าวเสร็จสรรพเรียบร้อยคราวนี้ก็ขับรถออกไปดูแหล่งท่องเที่ยวแหล่ง survey ในงานสงกรานต์ที่จะจัดขึ้นภายในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ครับผม แน่นอนว่าบ้านคุณเอกลักษณ์มีที่พักผ่อนหย่อนใจ สงกรานต์มันมีหลายที่ครับเรียกได้ว่าแทบทุกภูมิภาคเลยแต่ถ้าจะให้สนุก ต้องอย่างเช่นในกรุงเทพสมุทรปราการชลบุรีอยุธยาเชียงใหม่เกาะสมุยและภูเก็ตเป็นต้น คุณเอกลักษณ์พูดขณะที่อุ้มเจ้าคริสโตเฟอร์ มาด้วยแล้วก็พาไปท่องเที่ยว ท่านนอร์แมน กับลุงจุนโฮก็กลัวเหมือนกันมันแลบลิ้นใส่ทั้งสอง ตรงนี้นะครับ คนเพียบทุกปีรถติดยาวทีเป็นกิโลของกินเพียบพร้อม เตรียมเงินมาให้เยอะๆเลย ก็พอแล้ว คุณเอกลักษณ์ก็ชี้ไปที่ถนนแบบ ดูแบบซีเลนแบบซี่สวนกันไปกันมา <coughs> จริงสิครับ ไปเที่ยวบริษัทของคุณประชาพิจารณ์หน่อยไหมครับว่าจะไปทักทายเขาซะหน่อย คุณเจ้าหน้าที่โรเจอร์ก็ตอบ ก็ดีเลย พวกคุณมีอะไรจะป่วนไหมล่ะลุงจุนโฮตอบ พวกผม ไม่ต้องมีหรอกบุกเข้าไปแบบต้องๆมากเลย หน้าบริษัท TSG บริษัทใหญ่ใช้ได้ตอนนี้เรียกกำลังพลมาซ้อมท่านนอร์แมนก็พูดออกมา สายตาของเจ้าหน้าที่ VG เหลือบไปเห็นยานพาหนะที่ใช้ป่วน โรเจอร์ขับตุ๊กๆเป็นหรือเปล่าเจ้าหน้าที่ VG ถาม ก็พอได้อยู่นะ เห็นแบบเนี้ยสมัยก่อนเคยเป็น นักซิ่งรับจ้างด้วยนะ เดี๋ยวก่อนนะอย่าบอกว่าเฮ้ย พี่ว่านะป่วนแม่งเลย เอาเลย จะได้จบๆเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนับราวๆ80 คนกำลังซักซ้อมตามปกติมีเสียงแตรรถดังขึ้นมา ก่อนที่ทุกคนจะหันไปดูเฮ้ยนั่นเป็นรถตุ๊กๆแบบเบิ้ลเครื่องแบบ ปีนปีนแบบเนี้ย นั่นแหละครับ และแน่นอนว่าคนขับเนี่ยต้องแต่งชุดแบบแนวคอมมานโดชูนิ้วกลางใส่ซะเลย นี่เป็นการทักทายแบบ ชาวบ้าน รอบข้างนี่แน่จริงก็ตามมาสิโว้ย <laughs> ไม่ต้องถามอะไรมากก็มีพรรคพวกไล่กวดตามออกมาก่อนที่โรเจอร์จะพารถเลี้ยวไปอีกทางและแน่นอนว่ารปภ. 80 คนเนี่ย โดนหลอกเข้าไปในตู้คอนเทนเนอร์ที่เตรียมไว้ และแน่นอนว่าทั้งหมดถูกหลอกก่อนที่ จะมีรถหัวลากขับออกไป จะพาไปไหนล่ะเนี่ยลุงจุนโฮถาม VG ผมมีที่ที่อยากจะไปอยู่แล้ว แน่นอนว่า VG ก็เอาพวกนี้ไปปล่อยที่โรงสีร้างที่เสียสมพรที่อยุธยาปล่อยให้ผีหลอกสักหน่อยจะได้หลอนๆกันไปข้างนึงเลย เห็นว่าหน่วยเนี้ยไม่เกรงใจใครอยู่แล้ว ตัดไปที่คอนโดมิเนียมสุดหรูแห่งหนึ่งแถวๆจังหวัดนนทบุรี อดีตปฏิบัติการกองปราบที่มีชื่อประชาพิจารณ์เขาก็หลับเพราะว่าเจอฤทธิ์เหล้าที่คนเขาซื้อมาฝาก VG อ้างชื่อคนอื่นผสมยานอนหลับลงไปด้วย เพราะผสมยานอนหลับแบบขนาดแท้เอ้าทำไงต่อดีล่ะครับ <coughs> คุณวลาดิเมียร์ถามท่านนอร์แมน เอาอย่างนี้สิ ท่านนอร์แมนก็เอารูปไปดูก่อนที่จะลงมือทำ ตัดภาพมาที่บ้านของคุณเอกลักษณ์ จริงสิ ขอบคุณมากเลยนะเนี่ย คุณเอกลักษณ์ก็วางสายรปภ.พวกนั้นก็ลาออกกันเกือบหมด เพราะเจอปล่อยไว้ในโรงสีร้างแถม บางคนเจอผีหลอกด้วย <laughs> เป้าหมายมาแล้ว Here we go ลุงจุนโฮก็ได้ดูภาพในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก <coughs> เป็นภาพภรรยาของคุณประชาพิจารณ์กลับ มาจากต่างจังหวัด กลับมาจากการไปเที่ยวต่างจังหวัดมา กลับมาแล้วทำไมเงียบจังภรรยาของเขาก็เปิดประตูออกมาแบบเปิดออกมาเลยอ่ะ ก่อนที่จะพบว่าเจอภาพอันที่น่าตื่นตัว <coughs> คุณประชาพิจารณ์ก็นอนอยู่บนฟูกทั้งตัวมีทั้งรอยจูบมีข้างๆมีทั้งกระดาษทิชชู่ที่ใช้แล้วกางเกงในยกทรงแบบที่มิซาเอะเห็นฮิโรชิ นอนอยู่แบบไม่มีผิดเพี้ยนเลย แถมก่อนจะขึ้นมาเนี่ย ก็เจอหญิงสาวแต่งชุดอย่างสวยออกมานอนนอกลิฟต์อีกเท่านั้นแหละครับภัยพิบัติระดับหมอลำซิ่ง <coughs> คุณประชาพิจารณ์ก็โดนเมียสอมและโดนกระทืบซะน่วม ซึ่งเขาก็งงว่าเอ๊ะเกิดอีหยังขึ้นวะ แล้วเรื่องมันก็ร้าวฉานของ พวกผมงานของพวกผมคือ นี่แหละงานของพวกเราโรเจอร์และวีจี เจ้าหน้าที่โรเจอร์ตอบ ตัดเรื่องไปที่อเมริกากันบ้างนะครับ อยากจะให้ถึงวันนั้นมากๆเลยท่านนอร์แมนพูดออกมาในขณะที่ดูคลิปในวันสงกรานต์ ไม่ต้องห่วงหรอกครับ <coughs> เตรียมเปียกกันได้เลย จะซ้อมก่อนก็ได้นะเจ้าหน้าที่ VG ตอบ แล้วเราก็ใช้ยานพาหนะอะไรดีล่ะ รถกระบะสิครับท่าน รถที่ไม่เกิน6ล้อ มีหลายคนต้องใช้รถแบบนี้เล่นน้ำกัน ลุงจุนโฮตอบ ท่านน่าจะเห็นนะครับที่ไทยใช้รถแบบพวงมาลัยขวา ถ้าจะต้องใช้ก็ต้องเอารถพวงมาลัยขวาไปด้วยนะเจ้าหน้าที่ VG ตอบ เดี๋ยวผม จะสั่งรถเอาไว้ให้เอาพวงมาลัยขวาสั่งพิเศษเลยที่โรงงานผลิตได้ด้วย ไม่ต้องใหญ่มากนะ ไม่ต้องใหญ่มากนะครับท่าน ตรงจุดมีพวกสะพานทางลอดต่ำมันลอดได้ไม่เกิน2 เมตรครึ่ง ก็มีเข้าไปติดเนี่ย มันจะลำบากเอานะถ้าบ้าแบบ เกินขนาดเนี้ย เอาเหอะเอาเหอะ คอยดูกันแล้วกันรับรองว่าพวกคุณต้องชอบแน่ๆเลย3 วันต่อมากลับมายังที่บ้านคุณเอกลักษณ์ มีรถสไลด์หรือว่ายานแม่วิ่งมาจอด เข้ามาจอดเลย มีของมาส่งครับ เจ้าหน้าที่ก็ได้นำเอารถที่อยู่ด้านหลังลงมา แน่นอนว่ามันคือรถที่คุณเอกลักษณ์ชอบมากๆมันคือ Land Rover Defender 110 ก่อนโฉมตัวใหม่ล่าสุด ก่อนที่เขาจะเข้าไปนั่ง แล้วพบซองจดหมาย ที่วางไว้ข้างก่อนที่จะเปิดอ่าน ขอบพระคุณมากครับที่ดูแลพวกเรา ให้เป็นเจ้าหน้าที่พิเศษของกองปราบและตอนนี้พวกเราก็ได้เป็นเจ้าหน้าที่ เอเชียที่ได้รับ อารักขาท่านประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาผมเลย มอบของขวัญสิ่งนี้ให้ท่าน มันถึงจะเป็นรถมือสองก็ตามแต่เลขไมล์น้อยใช้ได้นะครับขอให้สนุกกับการขับเจ้านี่นะครับ เจ้าหน้าที่โรเจอร์ และ VG อันนี้ลงชื่อนะ ภรรยา คุณเอกลักษณ์ถามว่ารถใครเหรอคะ เจ้าสองคนนั้นเขาซื้อรถคันนี้มาให้ผมนะสิเป็นรถที่ผมอยากได้มากๆเลยล่ะก่อนที่เขาจะมองดูรูป ทั้งสอง กับเขาในโทรศัพท์มือถือ ดีใจด้วยที่ พวกคุณมาไกลมากจากตำรวจธรรมดาเป็นกองปราบอยู่แล้ว ตอนนี้กลายเป็นบอดี้การ์ด ของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะก่อนที่เขาเนี่ยเขาจะขับรถออกไปเพื่อเป็นการ test drive ไปในตัวจบครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ตอนที่มีชื่อว่าสำรวจการก่อนที่จะมาเที่ยวสงกรานต์นะครับ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ